ค่ะนะคะ วันนี้นะคะ พี่นิดนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อจ้า เมื่อนี้กะสิมาแบ่งปันในเรื่องของชีวิตคู่นะคะ ได้อ่านสมุดธรรมะก็ได้ตื่นรู้หรือเป็นเรื่องศึกษาในเรื่องของ คู่เวรคู่กรรมค่ะ คู่เวรคู่กรรมเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ทำไมนะคะ ชีวิตครอบครัวของเราอ่ะ อยู่ด้วยทำไมต้องเลิกลากันทำไมอยู่แล้วไม่มีความสุขเพราะอะไรค่ะนะพอไม่ได้เรียนรู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ แล้วก็ไปอ่านสมุดธรรมะหลายเล่มนะคะ ก็ขอขอบคุณสมุดธรรมะมากๆเลยนะ พี่ก็จะตั้งใจทำคลิปสร้างตัวตนถ้าวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จแล้วก็อยากจะแบ่งปัน พิมพ์สมุดธรรมะแจกกับเพื่อนๆเหมือนกันนะ มันมีหลายเล่มในในบ้านที่พี่ไปเอามาที่วัดเนี่ย แล้วก็มาอ่านนะคะ โดยเฉพาะชีวิตคู่ค่ะ ปัญหาในชีวิตคู่นะคะ มีอยู่แค่สองอย่างนะคะ หนึ่งคือปัญหาเรื่องของการนอกใจค่ะ สองปัญหาเรื่องการเงินนะคะ อ่ะ หรือปัญหาเรื่องลูก สำหรับใครมีลูกยิ่งไปใหญ่เลย สำหรับตัวพี่ที่ผ่านมาเคยเป็นค่ะ นะ <coughs> หนึ่งละ พี่นิดเป็นคนคิดบวกมากนะคะ บางทีคิดบวกพูดบวกด้วยซ้ำ แต่สมมติว่าคุณมีสามีนะคะ ที่แบบเจ้าอารมณ์ พูดมากนิดหน่อยก็บ่นไปละนะคะ อะไรประมาณนี้ เขาไม่พยายามที่เขาจะปรับตัวเองเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าคู่เวรคู่กรรม แต่ถ้ากรณีที่แฟนคุณเป็นเหมือนแฟนพี่เนี่ย คุณจะทำยังไง หนึ่งค่ะ คุณจงเป็นคนที่ใจเย็นค่ะ คุณจงเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ถ้าสมมติว่า แฟนพูดเยอะ แล้วเราพูดเยอะนะคะ ก็ยิ่งจะทะเลาะกันค่ะ เราจงเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็เงียบนะ เราก็จงคิดบวกเข้าไว้ มองหาข้อดีของเขาไว้ให้เยอะว่า หรือบางทีก็คอยปลอบใจเขาว่า เอ้ยพี่สู้ๆนะ พี่ทำได้อยู่แล้วนะนะ เหนื่อยก็ทนนะ เหนื่อยก็พักเท่านั้นเอง อย่าไปคิดอะไรมากมาย อันไหนที่มันปัญหาสูงนะ เดี๋ยวจะช่วยทำอยู่ กำลังทำอยู่ อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ทำได้ หรือให้กำลังใจเขาว่าเรากำลังช่วยเขาอยู่นะ หนูก็หาเงินช่วยพี่อีกทางนะ พี่จงสบายใจไว้เลยนะ หนี้สินที่มันมีอยู่เท่านี้ เราจะช่วยกันสร้าง จะช่วยกัน เดี๋ยวลูกไปโรงเรียนหมด เดี๋ยวเราช่วยกันหา เดี๋ยวมันก็มีมากขึ้นละนะ ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย ก็ช่วยปลอบใจกันค่ะ ปลอบใจแทนที่จะแบบด่าว่ากันก็ให้ปลอบใจกันนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตคู่มีความสุขค่ะนะคะ ก็จะทำให้ต่างคนต่างเข้าใจ ก็จะเขาเรียกว่าให้อภัยกันค่ะ ถ้าเราให้อภัยกัน ครอบครัวก็จะอยู่กัน พี่อยู่กับแฟนเนี่ยมาได้จนสิบสอง สิบกว่าปีค่ะนะ พี่นี่ยังพูดให้ลูกฟัง โอ้ พ่อกับแม่อยู่กันมากับสิบกว่าปีแล้วเนาะ ไม่น่าเชื่อเนาะ แต่ก็เคยมีจุดหนึ่งที่แบบคิดจะเลิกกันกับแฟนจนมาช่วงหนึ่งที่มิมาสายคิดบวก แล้วแฟนก็ยังทั้งบ่นทั้งด่าพี่นิดค่ะ พี่รู้สึกว่ารับไม่ได้ไม่ชอบ จนแบบ แฟนก็ไล่พี่นิดให้ไปจากเขาเลยอะไรเงี้ย แต่ลูกเขาก็ชวนลูกไปทั้งสองคน ไอ้คนเล็กไป แต่ไอ้คนโตไม่ไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ คนเล็กรักลูกพ่อมากนะพี่ก็เลยต้องมา สงบสติอารมณ์พี่ก็เลยยอมรับว่าเออรักเขาแล้วก็ จริงๆก็รักแหละนะทุกคนก็คบกันมาจนถึงทุกวันนี้นะแล้วก็ให้ลืมอดีตตัวอย่างเช่นใครที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ค่ะนะให้ลืมไปเถอะนะก็อย่าไปคิดว่าแฟนเก่าเขาจะกลับคืนมาหาเราเลยคน ทั้งๆที่ในอดีตอ่ะเขาก็ไม่ได้รักเราจริงหรอกทุกคนเพราะพี่เป็นคนหนึ่งที่ลืมอดีตไม่ได้ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะ ก็ให้เราลืมไปลืมไปแล้วก็ตัดกรรมจากคนเก่าไปซะอโหสิกรรมไปแล้วก็ลืมไปแล้วเราก็หันค่ะหันมารักตัวเองใส่ใจตัวเองมากขึ้นหรือแม้กระทั่งแฟนปัจจุบัน เขาก็เราทำดีแล้วแต่เขายังไม่ดีเราก็หันมารักตัวเองใส่ใจตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองให้ดีให้สวยขึ้น นะให้หุ่นดีให้สุขภาพดีแล้วไม่ต้องกลัวค่ะผู้ชายมีเยอะแยะหาเอาใหม่ค่ะพูดกันตรงๆแบบนี้เลยนะคะอ่าแต่ไม่ให้คุณนอกใจสามีคุณนะแต่ให้คุณสวยไว้ก่อนดูแลตัวเองให้ดีก่อนสวยไว้ก่อนนะแล้วเชื่อหรือไม่แฟนคุณจะเปลี่ยนค่ะถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนนะคุณสวยขึ้นคุณดูดีขึ้นค่ะแฟนคุณจะรู้สึกหวงคุณและหึงคุณและอยากจะปรับตัว เพื่อเข้ากันกับคุณให้ได้แต่พอถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนตัวเองจนหาเงินเองได้เยอะๆถ้าเขายังไม่เปลี่ยนนิสัยทุกอย่างเลยบางคนโดนตีบางคนอาจจะโดนด่าว่าอะไรเงี้ย เราก็ไม่เห็นจำเป็นต้องใส่ใจเลยค่ะเราสามารถหาใหม่ได้เราไม่ผิดถ้าวันนี้ คนที่เราอยู่ด้วยทุกวันเนี่ยเขาไม่ปรับเปลี่ยนนิสัยของตัวเองเลยค่ะนะถ้าเขารักเราค่ะพี่บอกเลยข้อนี้มันมันขึ้นกับหัวใจตัวเองถ้าเขารักเราเขาจะยอมเปลี่ยนนิสัยของเขาเพื่อให้เข้ากันกับเราได้ค่ะนะเราคิดบวกใช่ไหมเขาก็จะคิดบวกหรือแม้ว่ากระทั่งเราบ่นเขาก็จะบอกเราว่าอย่าบ่นเราก็จะหยุดบ่นใช่ไหมเขาจะคอยแบบว่าเหมือนแฟนพี่เนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งนะข้อดีของเขาก็มีคือเขาจะคอยเตือนเราว่าเฮ้ยเราบ่นแล้วนะเราก็จะหยุดบ่นหรือ เขาก็แบบจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ให้กำลังใจเราตลอดหรือเขาคอยช่วยเหลือกันตลอดอะสมัยถ้าถ้าคุณมีสามี ที่แบบคอยช่วยเหลือเราตลอดถึงแม้ว่าเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้ช่วยมาทางที่เราชอบทำเขาอาจจะไม่ได้ชอบทำในสิ่งที่เราทำแต่เขาก็อยู่ในลูกของเขาแต่เขาก็คอยช่วยเราอยู่ห่างๆตลอดเลยแบบเนี้ยนั่นแหละอย่างน้อยเขาช่วยเลี้ยงลูกแหละช่วยเล่นกับลูกแหละนะช่วยหาเงินให้เรากินอยู่ทุกวันแหละแต่สิ่งหนึ่งที่เราเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านเนี่ยนะคะถ้าเราอยาก ให้แฟนสบายใจในอนาคตคือเราต้องช่วยกันหาเงินค่ะ เราต้องช่วยกันหาเงินให้เรามีเงินมากขึ้นถ้าวันนี้เราไม่ช่วยกันหาเงินค่ะทุกคนคะพี่เคยเป็นมาแล้วค่ะ ถ้าเวลามันไม่มีเงินนะคะมันทุกข์ทรมานใจมากๆเลยนะเราต้องให้ตัวเองหาเงินให้ได้เยอะมีเงินเยอะๆเพื่ออนาคตเราอย่ารอว่า อย่ารอให้เงินหมดค่ะ ค่อยตัดสินใจที่จะหาเงินให้ได้เยอะๆนะคะ บอกตรงๆเลย เนี่ย เราต้องมีแรงผลักดันในการที่ เอ้ย เลี้ยงลูกไปด้วย เราแบ่งเวลาที่ลูกนอนหลับอะมาหาเงิน เวลาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงอะที่เราตั้งใจโพสต์อะ เชื่อหรือไม่ว่าทุกคน นั่นแหละจะเป็นรายได้ที่เข้ามาหาเรา คุณลองไปหาโพสต์เสริม เพิ่มเติม ทำอะไรช่วยสามี อะไรที่คุณสามารถใช้ได้ สบู่ล้างหน้า ใช้ได้ เพราะว่าไม่ต้องกิน สำหรับแม่บ้านให้นมลูกเนาะ อ่ะ อ่ะ หรือว่าใครที่ทำงานประจำ สมมุติว่าเราแบ่งเวลาขายช่วงเช้าได้ไหม หรือขายให้กับคนที่ทำงาน หรือขายช่วงเที่ยง หรือขายช่วงเย็น พี่นี่เคยมีตัวแทน ขอเอ่ยชื่อนะ บีเนี่ย บีมาเป็นตัวแทนพี่นิดเนี่ย ด้วยการที่แบบเอาไปกินใช้ดีเห็นผล แล้วบีก็จะไปขายให้กับเพื่อนที่รู้จักทุกคนเลยนะ เห็นไหม เขาก็ทำให้เขามีรายได้ เขาไม่ เขาไม่มีข้อแม้เลยว่า เฮ้ย วันเนี้ยเขาทำงานประจำ เขามีแต่ความรู้สึกว่า เฮ้ย พี่นิดชวนมาทำ แล้วพอเขากินดีเห็นผล เขาก็มา คือบอกตรงๆนะ แต่ตอนนี้ก็แอดเข้ามาเป็นเพื่อน แต่บอกตรงๆว่ายังพูดถึงเด็กคนนี้อะรักนะ บอกตรงๆว่ารักน้องคนนี้นะคะ รักเสมอ ไม่ได้รักเหตุผล เพราะว่าเออ เขาจะมาทำงานช่วยเราหรือเปล่า หรือไม่มาทำ แต่ด้วยความที่ตั้งแต่เคยคบ คบมา มานึกถึงความดีของเขานะว่า เออ เป็น เป็นเด็กน้อยที่แบบ เออ เข้าถึงเราได้ แล้วก็เคารพเรา แล้วก็ ก็เป็นคนดีอ่ะ คนหนึ่งที่แบบช่วยเราทำงานจนแบบทำให้เราออเดอร์ปัง ทำให้เรามีลูกค้าเยอะนะ วันนี้พี่อยากจะบอกสิ่งหนึ่งด้วยว่า เนื่องจากของชีวิตคู่นะ มารวมกับ <laughs> เอาไปมาพูดถึง ไปนึกถึงเรื่องนั้นแหละ เหมือนแหละ เมื่อถึงเรื่องเหมือนพี่นึกถึงของตัวแทนเนี่ยนะ ให้เราเห็นคุณค่าของสามีของเรา สามีก็ต้องเห็นคุณค่าของภรรยาของเรานะ ถึงแม้ว่าภรรยาของเราอาจจะไม่ได้ดีมากเหมือนคนอื่น แต่ว่าเขายังอยู่กับเราเคียงคู่เราไม่เคยทิ้งเราไปไหนนั่นแหละ คือดีแล้วนะ เขาอาจจะทำงานบ้าน ถ้าหาเงินได้เท่านี้อาจจะไม่ได้เก่งเท่าคุณ แต่อย่างน้อยเขาก็หาช่วยคุณแหละนะ ก็จงต่างคนต่างรักกันค่ะ แล้วก็เรื่องของตัวแทนหรือเรื่องของระบบการงานก็ให้รู้สึกนะคะ ขอบคุณเห็นค่า ตัวแทนเราทุกคน ลูกค้าเราทุกคนที่เขาเข้ามาหาเรานะ ให้รักและก็ภูมิใจนะ หรือวันนี้ลูกค้าเกิดปัญหา เราไม่รู้หรอกลูกค้าวันนี้โพสต์ลงเฟซ อ่ะ เขาเกลียดเราหรือเขาเกลียดคนอื่นบางทีพี่ก็งงเหมือนกันนะ บางทีเคยเจอโมเมนต์ที่ว่า เออ ก็เคยคิดเลย พี่เกลียดหนูเหรอ หนูไม่ได้ทำอะไรให้พี่เลย หรือว่าเขาเกลียดคนอื่น หรือทำไมเขาโพสต์ลงเฟซ ก็เคยมีโมเมนต์คิดว่างงว่ะนะ บางทีมันแบบนี้เหมือนกัน แต่เราก็เลยว่า เออ ถ้าวันเนี้ย คนคนนี้เขาไม่ได้เห็นค่าเราแล้วอ่ะ เขาไม่ได้รักเราแล้ว เราก็ไปตามทางของเรา ถ้าเขายังรักเราอยู่เขาจะไม่โพสต์เขาจะไม่พูดลบ เขาจะไม่ด่าว่าเราเลย คนที่เขารักจริงๆว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัวแทน เขาจะเข้าใจกับสิ่งที่เราเป็น เขาจะภูมิใจ กับสิ่งที่เราเป็นนิสัยเราเป็นยังไงเขารับรับได้ เพราะพี่เคยขายของออนไลน์มานาน เพราะพี่มีความรู้สึกโชคดีจังเลย เจอจากคนที่รักเรานะ แต่เคยมีโมเมนต์คิดลบเหมือนกันว่า อืมทำไมเมื่อไหร่จะเจอคนที่เขารักเราจริงๆ แล้วพร้อมที่จะจับมือกันไปทำงานร่วมกันไป นานๆสักทีอ่ะ เราไม่ต้องการเราบอกเราจะขอบอกสมองใหม่วันนี้ว่า เราไม่ต้องการแล้วคนที่มาแล้วก็ไปจากเรา เรามาแล้วไม่ให้ไปไหนแล้วอ่ะนะ มาแล้วอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ มาติดตามกันแล้วก็อย่าไปไหนนะคะก็จะให้แต่สิ่งดีค่ะนะ แล้วก็ใครที่ยังเป็น เพื่อนกันที่ติดตามกันมา ก็คุณก็ยังส่องวิดีอยู่ก็ส่องกันไปนะคะ ก็นานๆก็มาทำงานร่วมกันได้นะสำหรับใครที่อยากจะทำเนาะใครที่อยากนะ สนใจนะคะ บูชาจี้องค์พ่อพระพิฆเนศค่ะนะก็ นะ มาติดตามที่ที่ Facebook นิตยากรโสภาได้หรือเพื่อนๆที่มาสาธารณะก็มาขอเป็นเพื่อนได้ที่ Facebook นิตยากรโสภาได้เลยนะคะ ก็จะทำให้พี่ๆเพื่อนๆค่ะนะมีรายได้ค่ะนะด้วยการที่สร้างตัวตนฟรีค่ะนะเรียนรู้ฟรีลงมือสร้างตัวตนแล้วก็ ขายค่ะนะ องค์พ่อพระพิฆเนศนะ อืมเหมือนที่พี่ทำค่ะนะลงทุนขั้นต่ำก็ประมาณรวมกับบวงสรวงก็ หกพันแปดร้อย ค่ะนะขายได้ก็จะได้กำไรค่ะนะนี่พี่ไม่ได้บวกกำไรอะไรเพิ่มนะทุกคนอ่ะนะแต่ราคาปลีกคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะนะ ใครที่สนใจบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศนะในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคือ เขาเรียกว่านะคือค่าคอร์สแล้วกันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะนะมีมีความรู้ให้สร้างตัวตนยี่สิบเอ็ดวันค่ะนะแล้วก็ มี ความรู้จากที่แบบเชื่อและศรัทธาในองค์พ่อยังไงถึงจะเฮงจะปังนี่แหละ พี่มีให้แค่นี้แหละถ้าบอกเลยว่าเอาไปใช้เอาไปเชื่อ ขอพรยังไงก็เห็นผลลัพธ์ค่ะนะไปแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ก็จะมาพูดเรื่องขององค์พ่อแล้วก็จะมา พูดขายเกี่ยวกับองค์พ่อนะนะว่าทำไมคุณต้องมีจี้องค์พ่อนะไว้ใส่ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะมันดียังไงนะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะนะขอบคุณที่รักกันนะคะ รักกันและกันเข้าใจกันให้อภัยกันแค่นี้แหละก็มีความสุขหรือแม้กระทั่งสังคมก็ช่างเราต้องรู้จักการให้อภัยตัวเองแล้วให้อภัยผู้อื่นค่ะนะถ้าวันนึงเราไม่ให้อภัยเขาแล้วอ่ะมันจะทำให้ตัวเองทุกข์ใจนะคะเคยเป็นมาก่อนแล้วค่ะจงมีความสุขนะอยู่ในรูปตัวเองค่ะนะบ๊ายบาย